ไฮยาลูรอนร่อนร่อนบดบดบดอ่ะขยี้ขยี้ขยี้ไม่ใช่เล่นมุกนี้ตลอดมันมันข้ามไม่ได้ แบบนี้ลิปจิ๋วเลยจ้าซื้อเพราะอะไรเพราะคุ้มเนี่ยได้สองสีคุ้มมากชอบมากนะจ๊ะเขาทำถึงอ่ะใช้ดีจริงๆแทบทุกอย่างเลยนะทำดีทำถึงต้องยกให้เขาค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตาจะมาแนะนำของดีในเซเว่นซึ่งเป็นของที่ตาใช้แล้วชอบแล้วก็มากมายหลากหลายไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์เอ่ยเมคอัพเอ่ยนะคะตารวบรวมมาให้แล้วนะคะเป็นของดีในเซเว่นที่ราคาเบาด้วยแล้วก็ใช้ดีด้วยมาให้ดูกันค่ะมีเยอะมากวันนี้มีทั้งหมดเป็นสิบชิ้นเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวแรกเลยนะคะเป็นตัวที่ตาใช้มานานแล้วนะคะก่อนหน้านี้ก็ใช้แบบหลอดมาแล้วนะคะแล้วเขาก็มีแบบซองขายในเซเว่นนะคะก็เลยรู้สึกว่าอ่ะมาแนะนำกันหน่อยนะจ๊ะตัวนี้เนี่ยเป็นเจลแต้มสิวเปปไทด์ของมิซูมินั่นเองนะคะเขามีไซส์แบบซองเนี่ยขายในเซเว่นนะคะส่วนแบบหลอดเนี่ยตาไปซื้อมาจากวัสันราคาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วแหละแต่ว่าจะบอกว่าแต้มดีตาชอบแต้มสิวอักเสบสิวอุดตันแล้วก็ยุบลงได้รวดเร็วพอแต้มลงปุ๊บมันก็จะแค่เย็นๆเฉยๆไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบกัดผิวกัดหน้าอะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาปราศจากสารระคายเคืองห้าชนิดพวกน้ำหอม oil พาราเบนแอลกอฮอล์สีอะไรพวกนี้นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยไอตาชอบมากเลยเวลาเป็นสิวที่ไรอย่างช่วงนี้ไอตาก็เริ่มเป็นสิวบ้างแล้วเพราะว่าเมนกำลังจะมานะนะมันก็จะมีไอตาก็จะแต้มแต้มมันอาจจะไม่ได้ยุบภายในหนึ่งคืนนะคะแต่ตาจะใช้เวลาแต้มอะถ้าเกิดเม็ดแบบไม่ใหญ่มากประมาณ สองถึงสาม วันนะคะเม็ดใหญ่ก็จะแต้มต่อไปเรื่อยๆมันก็จะช่วยได้ทำให้หัวสิวเนี่ยแห้งลงนะคะเนื้อเขาจะเป็นใสๆแบบนี้เลยปกติเหมือนเจลแต้มสิวทั่วไปเลยนะคะด้วยความที่เนื้อเขาเป็นใสๆนะคะเวลาเราแต้มลงบนหน้ามันจะไม่เป็นจุดๆเพราะว่าบางแบรนด์เนี่ยเนื้อออกมาออกเหลืองๆอะไรเงี้ยนะคะแต่ตัวเนี้ยแต้มปุ๊บไม่เห็นรอยแต้มนอกจากว่าเราจะแต้มเยอะเป็นนูนๆนะนะแล้วก็ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเมื่อใช้ต่อเนื่องเนี่ยโอกาสที่จะเกิดสิวใหม่เนี่ยน้อยลงแต่ว่าตาไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเพราะว่าส่วนตัวตาเองเนี่ยเป็นสิวอยู่เนืองๆไม่ได้เป็นตลอดนะคะจะเป็นช่วงแบบอับเมนมาก่อนเมนมาหรือว่าบางช่วงเครียดๆหรือว่านอนดึกก็ถึงเป็นนะคะก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันลดโอกาสสิวขึ้นใหม่หรือเปล่าเพราะว่าส่วนมากอะเวลาสิวตาขึ้นมันจะต้องมีสาเหตุนะซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ตาชอบนะคะแล้วก็เอามาแนะนำกันค่ะ ตัวถัดไปนะคะนี่เลยแผ่นลอกสิวลอกสิวเซียนสะใจ ถ้าใครไปเซเว่นเนี่ยน่าจะเจอตัวนี้เหมือนที่ตาเจอนะคะคำว่าสะใจอ่ะมันแบบเป็นใหญ่แล้วมันดูแบบปัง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 ไอตาก็โดนมาแล้วเรียบร้อยซึ่งตัวนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าลอกได้สะใจ ดีมากนะคะอ่ะเดี๋ยวแกะซองนี้ให้ดูเลยนะคะข้างในมันมีสามแผ่นนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเวลาก่อนที่เราจะแปะให้เอาน้ำพรมพรมจมูกพรมเยอะๆแบบเปียกๆแบบสงกรานต์ rain on me เลยนะคะเอาเปียกๆเลยเพราะว่าถ้ายิ่งจมูกเราเปียกนะคะตัวนี้แปะลงไปเขาจะยิ่งเรียบสนิทแล้วก็จะยิ่งดูดสิวเสี้ยนออกมาได้ดีมากขึ้นซึ่งตัวนี้เนี่ยตอนแรกตาลองด้วยความที่ไม่ได้ลอกสิวเสี้ยนมานานแล้วแต่เราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่ใช้เครื่องล้างหน้ามาตลอดก็ดูเรียบลื่นดีก็นึกว่าเราไม่มีสิวเสี้ยนแต่ก็ซื้อมาลองเพราะว่าหน้าซองมันดูน่าซื้อดีแล้วก็ราคาไม่แพงแต่ก็ซื้อมาลองปรากฏว่าพอลอกมาเฮ้ยเราก็มีสิวเสี้ยนเหมือนกันนี่ว่ะโอเคตาอาจจะไม่ได้มีสิวเสี้ยนแบบเป็นเม็ดเม็ดใหญ่ๆเป็นตอๆเหมือนแบบคุณผู้ชายอะไรขนาดนั้นแต่มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออจริงๆเรามีสิวเสี้ยนถึงแม้ว่าเราไม่เห็นบนหน้าเราบนผิวเราหรือว่าเราจับดูแล้วมันมันก็เนียนดีมันไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีสิวเสี้ยนนั่นเองตัวนี้นะคะใครที่ใช้ตัวอื่นลอกไม่ออกตัวนี้ไอตาใช้แล้วออกจริงๆจ้ะอืมลอกสะใจตามชื่อเขาเลย ตัวถัดไปนะคะจะเป็นสบู่นั่นเองจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นของ Royal Beauty ซึ่งไอตาเนี่ยใช้ทั้งสองสูตรเลยก็เลยอืมสองสูตรมันต่างกันก็เลยหยิบมาทั้งสองสูตรเลยนะคะอันนี้เนี่ยเป็นตัวที่ไอตาซื้อมาตุนนะจ๊ะมีในห้องน้ำที่ใช้อยู่นะจ๊ะสูตรหนึ่งเนี่ยเป็นคอลลาเจนเซรั่มกับวิตซีนะคะตัวขาวส้มเนี่ยสูตรที่เป็นสีม่วงนะคะเป็นคอลลาเจนกับไฮยานะคะไม่ใช่ไฮยาธรรมดานะเพราะเขาเป็นไฮยาลูรอนร่อนร่อนบทบทบทอ่ะขยี้ขยี้ขยี้ไม่ใช่คือทุกครั้งที่ดิฉันพูดคำว่าไฮยาลูรอนดิฉันก็จะต้องเล่นมุกนี้ตลอดมันต้องเล่นน่ะมันต้องพูดอ่ะมันมันข้ามไม่ได้มาต่อที่สบู่นะคะใครไปเซเว่นบ่อยๆก็น่าจะเห็นตัวนี้บ่อยๆนะคะเขาเป็นสบู่ก้อนสบู่ก้อนล้างหน้านั่นเองนะจ๊ะซึ่งปกติเนี่ยไอตาไม่ค่อยได้ใช้สบู่ก้อนนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเห็นแล้วแบบเออมันน่าสนใจเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่สารบำรุงแค่ตัวเดียวเด่นๆในแต่ละสูตรอย่างสูตรเนี่ยเขาใส่ทั้งคอลลาเจนด้วยแล้วก็วิตซีด้วยสูตรนี้เขาใส่คอลลาเจนด้วยแล้วก็ไฮยาด้วยแล้วทีนี้เนี่ยพอไอตาได้ลองใช้นะคะไอตาก็ชอบตรงที่ว่าสูตรนี้นะคะคอลลาเจนวิตซีเนี่ยเขาจะเน้นช่วยให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสนะคะแล้วก็พวกรอยจุดด่างดำหรือว่าเราเป็นสิวหรือว่าเราไปเที่ยวทะเลมาหน้าดำๆช่วงก่อนหน้านี้ตาไปเที่ยวทะเลมาก็ใช้ตัวนี้เขาจะทำให้ผิวที่เราหมองคล้ำเนี่ยดูกระจ่างใสดู bright มากขึ้นนะคะตัวนี้ใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะอย่างที่บอกคือปกติตาไม่ค่อยได้ใช้สบู่ก้อนแต่ว่าตัวนี้ตาใช้แล้วชอบตรงที่หลังล้างเนี่ยนะคะเขาล้างหน้าเราได้สะอาดหมดจดจริงแต่ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงหลังล้างจ้ามันยังคงความนุ่มชุ่มชื่นหลังการล้างหน้าอยู่นะถึงแม้ว่าเราเป็นคนผิวมันแต่ตาไม่ชอบความรู้สึกที่มันเอียดเอียดแล้วก็แบบสากๆแห้งๆบนผิวตัวนี้เนี่ยทำได้ดีในแง่ของความทำความสะอาดแล้วก็แง่ของคงความชุ่มชื่นให้กับผิวรอยสิวดำๆจางไวมากนะคะสูตรสีม่วงเนี่ยนะคะเขาจะเน้นไฮยาเข้มข้นนะคะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวใครที่ผิวแห้งหรือว่าแพ้ง่าย ใช้ตัวนี้ได้นะคะส่วนตัวตาเป็นคนผิวมันในตาลองใช้ตอนแรกตาก็แบบเฮ้ยมันจะดีเฉพาะคนผิวแห้งหรือเปล่าเราผิวมันจำเป็นจะต้องไฮยาไหมก็ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันดีจริงๆมันใช้ได้สำหรับทุกสภาพผิวเลยเพราะว่าเขาเนี่ยปรับปรุงสูตรมาแล้วมันไม่ได้ใช้แล้วหน้าแห้งเอียดเลยนะคะอยากจะบอกว่าสกินแคร์สมัยเนี้ยเขาพัฒนาเขาแบบทำได้ดีมากอย่างตัวนี้เป็นสบู่ก้อนมันก็ไม่เหมือนสบู่ก้อนสมัยก่อนที่เราใช้เรารู้สึกว่าใช้แล้วจะต้องแห้งๆผิวซึ่งตัวนี้ไม่ใช่เลยนอกจากจะไม่แห้งผิวไม่ทำให้ผิวแห้งตึงไม่ทำให้ผิวเอียดแล้วเขายังเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวอีกด้วยเราจะเห็นผลหลังๆเลยก็คือผิวเนี่ยจะนุ่มๆดูอิ่มน้ำพอจับแล้วก็จะนุ่มๆเนียนๆจะไม่เอียดเอียดตึงๆแล้วก็ไม่แสบผิวนะคะสองตัวนี้นะคะราคาดีมากแค่ก้อนละห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองจ้าลองไปดูกันนะในเซเว่น ตัวต่อไปนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็น sleeping mask นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยที่เขามีเทรนด์แบบว่าดื่มน้ำคั้น celery อะไรอย่างเงี้ยให้ดีท็อกผิวให้ผิวสวยนะคะตัวนี้นะคะเขาก็ไม่พลาดที่จะหยิบเอา celery ตัวดังมาทำสกินแคร์ตัวนี้เนี่ยจะเป็น sleeping mask นะคะของ Best Korea เป็นสูตรดีท็อกผิว celery กลูต้านะคะซึ่งส่วนตัวเนี่ยไอตาใช้มาแล้วหลายซองใช้มาหลายเดือนแล้วนะรู้สึกว่าชอบตัวนี้ที่เวลาเราทาก่อนนอนเนี่ยตื่นมาเนี่ยนะคะเขาจะทำให้ผิวดูนุ่มดูผ่องดูใสดูฉ่ำอ่ะดูเหมือนเราได้นอนสิบชั่วโมงดูเหมือนเราดื่มน้ำสองลิตรทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวตาจะบีบให้ดูนี่เนื้อเขาจะเป็นสีขาวๆนุ่มๆนะคะมีความนุ่มๆอ่ะเนื้อมันจะคล้ายๆเนื้อบิงซูนะคะเวลาเกลี่ยลงไปแล้วเนี่ยนะคะมันจะมีความซึมได้รวดเร็วกว่าเนื้อครีมซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ตาชอบเนื้อของตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เวลาทาปุ๊บเนี่ยมันจะค่อนข้างซึมได้รวดเร็วแล้วก็ถ้าเราไม่ได้ทาจนเยอะจนเกินไปเนี่ยนะคะมันก็จะไม่ค่อยเตอะเตอะบนหน้ามันจะเหมือนทาสกินแคร์แต่ว่าเขาเป็น sleeping mask ไอตาก็จะทาเยอะๆหน่อยทาโปะๆตื่นขึ้นมาเนี่ยหน้านุ่มหน้าใสมากชอบตัวนี้มากนะคะถ้าเกิดใครมองหา sleeping mask ที่หาซื้อง่ายๆในเซเว่นตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ไอตาแนะนำนะจ๊ะ อ่ะพูดถึง sleeping mask ไปแล้วเราก็ลืมไปเลยว่าเรามีครีมซองที่เราอยากจะแนะนำจริงๆไม่ใช่ครีมหรอกเป็นเซรั่มสองตัวนี้นะจ๊ะเป็นของ Royal Beauty นะคะซึ่งเขาเป็นสูตรเดียวกันกับเจ้าสบู่สองก้อนนี้นะจ๊ะตอนแรกอะไอตาใช้สบู่ก่อนเพราะว่าสบู่เหมือนไม่รู้ว่าตัวไหนออกก่อนกันนะแต่ว่าไอตาเห็นสบู่มาก่อนไอตาก็ซื้อสบู่มาลองก่อนแล้วสักพักนึงไอตาเห็นเซรั่มไอตาก็เลยซื้อเซรั่มมาลองเพราะเออไหนๆสบู่เขาใช้ดีแล้วเราเรามีโอกาสได้ลองแล้วรู้สึกว่าชอบก็เลยเอาเซรั่มมาลองตัวนี้เนี่ยก็จะคล้ายกันกับตัวสบู่สองตัวนั้นเลยก็คือเขาทำสูตรมาเหมือนกันนะคะตัวแรกเนี่ยเป็นคอลลาเจนวิซีนะคะแล้วก็ตัวสีม่วงเนี่ยจะเป็นคอลลาเจนไฮยาลูรอนนะคะตัวสูตรคอลลาเจนวิซีเนี่ยนะคะเขาจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวนะคะแล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสใครอยากหน้าดูใส ดูผ่องดูออร่าตัวนี้เลยแล้วก็ช่วยลดจุดด่างดำได้ดีด้วยค่ะตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเนื้อเซรั่มใสๆแบบนี้ค่ะนี่บางเบาทาได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะทาปุ๊บแต่งหน้าต่อได้ค่ะแนะนำให้ใช้กับตัวสบู่ที่มาคู่กับเขาถ้าเกิดใครอยากจะบูสต์ผิวให้ดูใสขึ้นมาไปเที่ยวมาแล้วตัวดำหรือว่าดูหมองคล้ำดูไม่ผ่องเนี่ยแนะนำให้ใช้คู่กันดีมากๆเลยค่ะส่วนตัวสีม่วงนะคะก็จะเป็นไฮยาลูรอนคอลลาเจนนะคะใครที่มีผิวแห้งกร้านหรือว่าอยากเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวไม่ได้จำกัดเฉพาะคนที่ผิวแห้งนะคนที่ผิวมันขาดน้ำก็สามารถใช้ได้นะคะตัวนี้เนี่ยเนื้อเซรั่มบางเบาเช่นเดียวกันนะคะเนื้อเขาจะออกเป็นแบบนี้นี่จะออกเป็นขุ่นๆแต่ว่าเนื้อบางเบานะคะใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะตอนเช้าก็ทาแล้วก็ซึมซาบได้รวดเร็วแล้วก็แต่งหน้าต่อได้อย่างเมื่อเช้าเนี่ยไอตาก็ทาก่อนที่จะจะแต่งหน้านั่นเองนะจ๊ะตัวนี้นอกจากจะช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นมีความเด้งนะคะเขายังมีคริสตัลไวท์นะคะที่เป็นเพปไทด์เนี่ยช่วยเรื่องความกระจ่างใสอีกด้วยแถมยังจัดการฝ้าแดดได้ดีด้วยนะคะไอตาแนะนำใช้กับสบู่ของเขาคู่กันเนี่ยได้ผลดีมากๆเลยค่ะเซรั่มทั้งสองสูตรนี้นะคะราคาแค่ซองละสามสิบเก้าบาทเองจ้าลองแวะไปดูกันที่เซเว่นนะคะ ตัวถัดไปนะคะมาที่ไอเทมผมผมกันบ้างนะจ๊ะตัวนี้เนี่ยจริงๆไม่ได้ใหม่แต่ว่าเขาทำเป็นไซส์เล็กลงขายในเซเว่นซึ่งสะดวกมากนะคะ L'Oreal Elseve Extraordinary Oil นะคะซึ่งปกติเนี่ยใช้เขาขวดเขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองถ้าเกิดใครเคยใช้ก็น่าจะคุ้นๆหน้าคุ้นๆตากันเนาะแล้วก็ตัวนี้ตาไปเจอในเซเว่นแล้วก็ซื้อมาเพราะว่ามันเหมาะมากๆกับการที่เราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดแบบไปไหนนอนที่นู่นที่นี่เราพกแบบนี้ไปสะดวกมากๆนะคะเพราะว่าเราสามารถแกะหยิบใช้เป็นทีละอันทีละอันแบบนี้ได้เลยซึ่งไอตาเป็นคนหนึ่งที่ไอตาใช้อะไรไม่เคยพอดีแล้วต้องใช้เยอะตลอดเวลาไอตาบีบจากขวดเนี่ยตาจะแบบบีบเยอะๆๆเพราะเรารู้สึกว่าโอ๊ยผมเราแห้งเราใส่เยอะๆเยอะๆเยอะๆดีกว่าใส่เยอะใส่เยอะใส่เยอะอะไรเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าพอใส่เยอะเกินนะนะคะมันก็ผมเป็นก้อนๆนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไอกระป๋อที่เขาให้มาตอนหนึ่งกระป๋อเนี่ยมันเป็นปริมาณที่ใช้พอเหมาะพอดีอยู่แล้วนะคะซึ่งไอตาก็รู้สึกว่าดีค่ะอันนี้เนี่ยไอตาชอบตรงที่ตัวออยนะคะใส่เวลาเราเป่าผมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่ผมแห้งๆเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยไม่ต้องล้างออกนะคะเป็นออยบำรุงทำให้ผมเนี่ยนุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นมากขึ้นใครที่ทำสีผมหรือว่าผมแห้งเสียเหมือนไอตาเนี่ยควรจะมีติดไว้เลยไม่ว่าจะเป็นแบบกระป๋ออันเล็กๆนะคะหรือแบบขวดเนี่ยไอตาแนะนำมากๆทำให้ผมนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็ทำให้ผมเงางามสวยดีมากจ้า ตัวถัดไปนะคะวันนี้ก็คงจะเอ๊ะวันนี้พี่ตาทาลิปสีอะไรทำไมสีมันดูสดใสจังเลยนะคะวันนี้ตาใช้ตัวนี้เลยจ้า Baby Bright นะคะตัวนี้ถอยมาสดๆร้อนๆเมื่อเมื่อวานซืนนะคะเพราะว่าไปเซเว่นแล้วก็แบบเอ้ยสีมันดูน่ารักว่ะเนี่ยตรงแท่งมันดูแบบสีสวยดูสีออกชมพูแบบที่ไม่แป้นมากแต่จริงๆพอทาแล้วตารู้สึกว่าสีค่อนข้างเพี้ยนเพราะว่าทาดูบนปากไอตาสีมันก็ค่อนข้างแป้นอยู่เหมือนกันนะตอนแรกนึกว่าสีมันจะเป็นชมพูอ่อนๆออก นูดๆนะคะอ่ะเดี๋ยวจะปาดให้ดูนะจ๊ะเนี่ยสีมันค่อนข้างเข้มอยู่นะคะแต่ว่าไอตาก็ไม่ติดใจเพราะไอตาก็เอามาทาข้างในเยอะหน่อยแล้วก็เอานิ้ว blend เกลี่ยออกมาพอทาสีนี้แล้วทำให้หน้าดูผ่องนะสังเกตวันนี้หน้าดูกระจ่างนะดูผ่องดีอันนี้ก็จะเป็นกล่องของเขานะคะนี่อย่างนี้นะคะเผื่อใครจะไปตามตำนะจะได้รู้ว่าหน้าตากล่องเขาเป็นแบบไหนอันนี้เนี่ยจะเป็นเบอร์ศูนย์เจ็ดนะคะเบอร์เจ็ดนั่นเองแต่ว่าตอนที่ไอตาไปซื้อเนี่ยเขามีสองเบอร์ขายในเซเว่นนะคะอีกเบอร์หนึ่งไอตาไม่ได้ซื้อจะเป็นเบอร์ออกสีเข้มขึ้นมานิดนึงแต่ตาชอบสีนี้ก็เลยซื้อมาแต่ว่าถ้าใครลองอีกเบอร์แล้วเป็นยังไงนะคะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะสำหรับคุณภาพเนี่ยตาว่าเนื้อค่อนข้างดีเลยไม่ได้แห้งไปไม่ได้ฉ่ำจนเกินไปแล้วก็พอเกลี่ยแล้วสวยดีแต่แค่ว่าสีมันไม่ได้เป็นอ่อนๆเหมือนในแท่งนะคะแต่ว่าคุณภาพสีเนี่ยตาชอบแล้วก็ติดทนประมาณนึงกินข้าวก็อาจจะมีหลุดบ้างแต่ก็แบบไม่ได้ถึงขั้นว่าหายอันตรธานหายอะไรเอ่ยหายไปไหนเอ่ยหนูอะไรขนาดนั้นแต่ก็สีสวยดีนะคะถ้าเกิดใครแบบเล็งๆไว้ว่าชอบสีนี้ก็ซื้อเลยไอตาว่าโอเคชอบมาก ตัวถัดไปนะคะก็จะเป็นอายไลเนอร์นี่เลยของ Brow It นะคะนี่ดูเป็นแท่งอย่างนี้อาจจะดูไม่ออกเนาะแต่คือเขามากับกล่องแบบนี้จ้านี่นี่กล่องหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะซึ่งเขาเป็นอายไลเนอร์สองหัวนะคะหัวด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นหัวเมจิกแบบปกติที่เราใช้อย่างนี้เลยนะจ๊ะนี่เป็นหัวเมจิกอย่างนี้เลยส่วนหัวอีกด้านเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเนื้อเจลนะคะเราหมุนออกมาอย่างนี้เวลาเขียนก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้นะคะซึ่งด้านที่เป็นเนื้อเจลเนี่ยมันจะไม่ใช่สีดำมันเป็นสีน้ำตาลเข้มวันนี้ตาใช้ตัวนี้ในการเขียนตานะคะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูซึ่งตาว่าเขียนสวยนะ นี่นะเอาหัวที่เป็นเมจิกนะเขียนด้านบนแล้วก็หัวที่เป็นเจลเนี่ยนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยไอตาเขียนด้านล่างแต่ตาก็ไม่ได้เขียนจนสุดนะเขียนมาถึงแค่กึ่งกลางของลูกตาแค่นี้นะคะสวยดีนะทำให้ตาดูคมดีนะแล้วก็เวลาเขียนเนี่ยมันเขียนง่ายวาดสวยไม่มีสะดุดนะคะแล้วก็สีดำสนิทนะคะพอเขียนเสร็จไอตาใช้อายไลเนอร์แม่เหล็กของไอตาเนี่ยเขียนทับอ่าแล้วก็ติดขนตาอุ้ยวันนี้ขนตาสวยเนาะวันนี้ติดขนตาอายตาลาเชสนะคะเป็นขนตาแม่เหล็กเบอร์สี่นะคะเบอร์สี่น้องมิตรผลนะคะสวยมากเนาะไม่ได้ดูเวอร์เกินแต่ก็ดูแบบหวานเฮ้ยงงว่ะกำลังขายของคนอื่นเขาอยู่แล้วมาขายของตัวเองได้ยังไงแต่ก็ได้นะคะถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูที่ ไอ จี ไอตาลาเชสนะคะสั่งซื้อที่ ไลน์ แอดไอตาลาเชสนะคะ <laughs> พี่เอกจะบอกว่าไอตาเนี่ยเป็นแบบแฟนตัวยงของ Brow It เลยอายไลเนอร์ที่เขียนคิ้วมีแบบว่า glitter ทาตา มีอะไรเงี้ยตาซื้อหมดเลยแล้วก็ไม่ค่อยจะผิดหวังเลยนะของ Brow It อะไอตารู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำถึงว่ะพี่แฉกเขาทำถึงเขาทำดีแล้วก็ซื้อมาแล้วพอลองแล้วแบบเขาทำถึงอะใช้ดีจริงๆแทบจะทุกตัวเลยนะจริงๆก็ลองมาน่าจะเกือบหมดนะแทบทุกอย่างเลยนะทำดีทำถึงต้องยกให้เขาค่ะ ตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้น่ารักมากๆ ขอยอมรับเลยว่าตาซื้อมาเพราะความน่ารักนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาชื่อว่า Cutie Macaron Set นะคะพอนึกถึงมาการองเราก็แบบโอ้ยมันน่ารักเหมือนขนมเลยอะไรอย่างนี้เนาะเออตัวนี้เนี่ยกล่องเขามาแบบนี้นะคะ เป็นของแบรนด์ เอ อาร์ นะคะ ตอนที่เขามาเนี่ยเขามาอย่างนี้ชึบตอนแรกตาซื้อมาแต่ก็ยังไม่ทันดูหรอกว่ามันคืออะไร คิดในใจว่าเออมันน่าจะเป็น blush on แน่เลยอะไรเงี้ย แต่พอซื้อมาเขาบอกว่ามันสามารถเป็นได้หลายอย่างนะคะ ฉันเป็นได้ทุกอย่างเพื่อเธออะไรเงี้ย คือเป็น blush แก้มสุด cute อายแชโดว์เป็นแบบ glitter ด้วยนะคะ เขามีทั้งหมด สาม ชั้นนะทุกคน สาม สีเนี่ยเวลาเปิดออกมาปุ๊บ นี่ชั้นแรกเนี่ยจะเป็น glitter นะคะ อย่างนี้นะ เดี๋ยวตาจะลองปาดให้ดู นี่ แล้วก็ตัวที่สองนะคะ จะเป็นเหมือนเนื้อครีมนะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวที่สามนะคะ สีจะออกแดงๆหน่อยนะ นี่สีประมาณนี้นะคะ ก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็นเนื้อ glitter ตัวที่สองเป็นเนื้อแบบเนื้อครีม ตัวที่สามจะเป็นเนื้อ metallic นะคะ ตัว glitter ตัวแรกเนี่ยเป็นเป็นตัวที่ตาใช้บนตาวันนี้นะคะเนี่ยตรงหัวตาแล้วก็ไอตาแบบแตะๆตรงนี้นิดนึงนะคะเนี่ยจะเห็นหัวตาชัดๆเนี่ยสีสวยดีสีออกส้มๆนะคะ แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยที่เป็นเนื้อครีมเป็นทาแก้มไปวันนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้ทาเยอะมากสีมันก็อาจจะไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นนะคะ ส่วนอันสุดท้ายตาไม่ได้ใช้วันนี้ แต่เขาบอกว่าทั้งสามชิ้นเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งเปลือกตาโพรงแก้มแล้วก็ริมฝีปากไอตัวที่เป็นเนื้อครีมก็เป็นริมฝีปากได้นะคะ ซึ่งตารู้สึกว่ามันคุ้มค่าดี อันนึงมันได้สามอย่างแล้วมันก็ใช้ได้หลายอย่างมันคุ้มค่าดีแต่ก็เลยซื้อมาตัว glitter ที่ทาตาเนี่ยสวยจริงๆตาชอบมากเลย ถ้าเกิดใครมองมองอยู่ก็ซื้อแนะนำให้ซื้อตัวเนี้ยดีสีสวยด้วย ตัวสุดท้ายในวันนี้นะคะ จะเป็นนี่ลิปจิ๋วเลยจ้า น้องจิ๋วน้องยูสตาร์นะคะ เป็นรุ่น Kiss My Lip นะคะ นี่ซองเขามาแบบนี้จ้ะเขาก็จะมาอย่างนี้ ซื้อเพราะอะไรเพราะคุ้ม เนี่ยได้สองสีคุ้มมาก ชอบมากนะจ๊ะเขาก็จะมีอันนึงเนี่ยเป็น tint balm แล้วก็อันนึงเป็นลิปสติกนะคะ หน้าซองก็จะเขียนอันนึงเป็น tint balm อันนึงเป็นลิปสติก ตัวที่เป็นสีอ่อนกว่าจะเป็น tint balm นะคะ แต่ว่าตาทาดูแล้วมันไม่ได้เป็น tint อะไรขนาดนั้นนะ มันก็แอบคล้ายๆลิปสติกแต่ว่าเนื้อมันจะวาวๆหน่อยเดี๋ยวจะปาดให้ดูก็เป็นประมาณนี้มันก็ไม่ได้เป็นแบบว่า tint อะไรขนาดนั้นนะ เนื้อมันจะค่อนข้างให้ความชุ่มชื้นบนริมฝีปากนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นเนื้อลิปสติกเนี่ยมันจะมีความ matte ขึ้นมานิดนึงชัดขึ้นมานิดนึง แต่ส่วนตัวไอตาชอบใช้ตัวสีอ่อนเนี่ยสวยนะคะ ถ้าเกิดเราทาเบาๆบางๆบนริมฝีปากมันก็จะดูเหมือนแบบปากธรรมชาติชมพูเรื่อยๆอะไรเงี้ยทาเข้มหน่อยก็จะดูเออดูเป็นสีขึ้นมาหน่อย แล้วก็ไอตารู้สึกว่าคุณภาพดี U-Star นะคะ ช่วงหลังเนี่ยช่วงปีหลังๆมาหันมาลงเซเว่นเนี่ยทำคุณภาพดีมาก ไม่ได้ดีแค่แบบแพ็กเกจน่ารักนะ แต่ว่าเครื่องสำอางคุณภาพดีหลายชิ้นอยากจะขอชมเลย เพราะว่าไอตาเนี่ยตอนเด็กๆ ตอนสมัยเด็กๆ แม่ตาก็เคยซื้อสินค้า U-Star ตั้งแต่สมัยที่ซื้อจากแคตตาล็อก แต่คือตอนหลังๆมาเนี่ยเขาได้ปรับปรุงแล้วก็มีความเปลี่ยนแบบสินค้าให้มันหาซื้อได้ง่ายตามเซเว่นแล้วก็มีความแบบน่ารักกุ๊บกิ๊บมีการแบบทำเป็นลายนู้นลายนี้แล้วมันเข้าถึง วัยรุ่นมากกว่า น่ารักอะเราก็ใช้น้องๆก็ใช้เหมาะกับทุกวัย วัยผู้ใหญ่ก็ใช้ได้วัยเด็กก็ใช้ได้จะบอกว่าไอตา happy แล้วก็ดีใจมากนะคะ กับการที่แบบว่าแบรนด์ไทยเรามีความแบบว่าเออปรับเปลี่ยนปรับปรุงปรับนั่นปรับนี่เรารู้สึกว่าเขาอะแคร์ผู้บริโภคนะเขาดูวิดีโอรีวิวของบล็อกเกอร์เขาอ่านโพสต์ที่เพื่อนๆเม้นโพสต์กันจริงๆนะจ๊ะเพราะฉะนั้นอยากให้เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนก็เม้นได้เลยสำหรับวันนี้เนี่ยไอตาเอาเป็นสิบ item มาแนะนำกันไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์หน้า ดูแลผมหรือว่าเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าพยายามจัดมาให้ครบทุกหมวดหมู่นะคะเน้นเอาของที่มีขายในเซเว่นแล้วก็ราคาเบาๆไอตาลองใช้แล้วใช้ดีจริงๆนะจ๊ะใครใช้ตัวไหนชอบไม่ชอบเป็นไงคอมเมนต์บอกด้านล่างกันได้เลยนะจ๊ะครั้งหน้าอยากให้ตาลองตัวไหนรีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยไอตาเองก็อ่านคอมเมนต์เหมือนกันจ้ะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะสั่นกระดิ่งด้วยดิ้ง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 สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.